สวัสดีครับ คลิปนี้ดอนมาสอนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์และชื่อช่อง YouTube โดยใช้โทรศัพท์ด้วยแอป YouTube ครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดแอป YouTube ครับ เมื่อเข้าหน้าหลักแล้วเลือกที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวาครับ กดเลือกที่รูปโปรไฟล์ช่องครับ ตรงนี้มี สอง ทางเลือกครับ อันแรกคือลิงก์สีน้ำเงินครับที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google ครับ เพื่อเข้าแก้ไขรูปโปรไฟล์ และเมนูช่องของคุณครับ เพื่อเข้าแก้ไขชื่อ เราไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันก่อนครับ กดลิงก์นี้ครับ จะเข้าสู่หน้าบัญชี Google ครับ ในหน้านี้เลือกที่เมนูด้านบนครับ เมนูที่ สอง ข้อมูลส่วนบุคคลครับ ที่ส่วนของโปรไฟล์ครับ รูปโปรไฟล์อันใหญ่อันนี้ครับ กดเลือกครับ เดี๋ยวเราจะอัปโหลดรูปครับ เดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ขึ้นมาหน่อยครับ จะมีปุ่มครับ เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ครับ กดเลือกรูปภาพจากในเครื่องของเราครับ ผมจะเลือกอันสีเขียวนี้ครับ Outer Style ครับ แล้วกดเลือกครับ ระบบทำการอัปโหลดครับ ตรงนี้เราสามารถจัดตำแหน่งและขนาดของรูปได้โดยจับที่จุดสี่เหลี่ยมเล็กๆครับ จับปรับเข้าปรับออกครับ เมื่อได้ขนาดแล้วกดปุ่มสีน้ำเงินครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้รูปโปรไฟล์เปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวลอง refresh อันนี้ดูนะครับ อ่า เปลี่ยนแล้วครับ ตรงนี้ในหน้านี้นะครับ ถึงแม้จะมีส่วนของชื่อนะครับ แต่ไม่มีเครื่องหมายดินสอ เดี๋ยวลองเลื่อนดูนะครับ เขาบอกว่า Resetting cannot change your account นะครับ เดี๋ยวเรากดเสร็จสิ้นเพื่อกลับไปที่หน้าช่องของเราก่อนครับ กดเลือกที่รูปโปรไฟล์ช่องด้านบนขวาครับ เลือกช่องของคุณครับ คราวนี้เราจะแก้ชื่อครับ เข้าที่ปุ่มแก้ชื่อแก้ไขช่องครับ ครับ ที่ชื่อตรงนี้นะครับ กดที่ดินสอครับ ทำการแก้ไขชื่อครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ สาม ครั้งทุกๆ เก้าสิบ วันครับ เรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกครับ กลับมาที่หน้าการตั้งค่าช่องครับ กดย้อนกลับอีกทีครับ มาแล้วครับ โลโก้โปรไฟล์และชื่อช่องใหม่ครับ เรียบร้อยครับ การเปลี่ยนรูปโปรไฟล์และการเปลี่ยนชื่อช่องครับ พบกับเนื้อหาการสร้างรายได้จาก YouTube และ Facebook กันต่อในคลิปหน้า สวัสดีครับ